สบายดี ตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย กินตำบักหุ่ง
ใส่บ่หลอดกินกับน้ำแข็ง
อาหารโปรดตำบักหุ่ง มื้อยังหมาว่า แซ่บตามเคย
ตำแล้วก็ มีเยอะไหม
แกแล้ววะ
เนี่ย ทีเดียวเราได้แก้แม่ตก น้ำแข็งจะถอกกระติกขึ้นมาก่อน
เจอที่แน่ใจไหม ผัดกบ
อืม
ผัดพันให้อยู่นี่ ภาษีเป็นเป็นสีเด้งบ่เนี่ย
อยากอยากกินกุ้ง
เป็นหยังไปซื้อตัวคือต้มหมูกระทะ กระทะร้อนๆสายคอสียาวมาแหละ
ซื้อไป
ใช่แหละ ซื้อสามอย่างฮะ ไปซื้อสี่อย่างไว้
คนร้ายเหรอ
เออ ร้อยสามสิบ ซื้อมาตัวห้าสิบหรอ
ชิมไหม
มาพี่น้องเอามาฝากกดไลค์กดแชร์นี่พี่น้องตำหุ่ง แล้วก็ ต้มแซ่บกระดูกหมูมาเลยมากินข้าวนะครับพี่น้องสิบห้าคน เอามาฝากกดติดตามนะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ เราเป็นกำลังใจให้เราอีก
โอ้ย
โอ้ซีมา
ปากคุณ เก็บไว้ให้
อืม
พอ เอาไปท้อง
เอาเลยวะ
อืม
อาสิทอง
มันขาวไป
เอายา โอ้ สมัคร เป็นจานคือเรา อืม มาพี่น้อง เต็มจาน กินหมูขาวเบิร์ด แซ่บๆ
ดูไก่ แถบบ่ไก่กรอบภาษา
แซ่บ
มันเคยไปกินแล้วมันคือสิบูดมันเป็นยาก็เลยบ่ได้กินเบิดใส่
กินสิเป็นยัง
เขาล้างมือเหรอ
เอาก็บังไปแล้ว จะเป็นอันนี้วะ
ไม่ได้
กิน มาพี่น้องกินข้าวกันสาวสองคนเมือง ต้มแซ่บกระดูกหมู แล้วก็ ตำบักหุ่งเนาะตำบักหุ่ง ขาดบ่ได้ ลุยไปนะ
มีแต่กระดูกหมูอีหลี
เออ
ตำเผ็ดๆสดน้ำเนาะ สมออกว่า
อืม กินข้าวเซเว่นมื้อนี้ หกโมงครึ่งบ่ประมาณนั้น หาก็ขายดีตลอดขายหน่อยมาไปแล้ว
เอาตัวนี้แล้ว
ภาคจะบ่ทันไป
เฮ็ดมันก็บ่ทันเลย คนหลายบ่
อืม ผู้ใหญ่เขาก็ว่า ผู้สั่งก็ว่า ยืนถ่ายดังมันหึง
จังนั้นก็บ่สิว่าเขาว่าแซงคิวเขา
เข้ามาทางนั้นเลยสั่งไหนก็อะไร เอาตัวยิงเจอเงินเท่าไหร่สั่งมันด้วย แต่เขาตามกูมาก่อนแต่แล้วพระคาถา เราเข้ามาน้ำเขาเขาไปแบบสั่งอ่ะ อืม
ไปเฮ็ดงานกับหัวหน้าเพิ่นอีกไหม คนละแผนกเนาะ
อืม
จะออกไปแล้วค่ะคือบ่เห็น
เดี๋ยวว่าข่าวไปหมู ไปก็ถึงเรื่องพัน
เรื่อง
เรื่องคุณ
เรื่องมันให้
นั่น
งานหลายของพี่
เพราะว่าเชียงที่ผมบอก ยังหมูหาเลย
อ๋อ
คุณนึงฟังเปิดอยู่
ไปกิน
ขอหา
ไปกินยา
อืม
ไปกินยา อืม
ฟังกับยาวงานแล้วไปแซ่บเนาะเอาไปพูดใหม่
ตาไหน
ไปเลี้ยงยองแยกเนี่ย เขาคนลงมา
นะ
เออบอกคอย
วัน
แล้วก็แล้วแล้วติดแต่ว่าต่างว่า ไฟติดไฟก็ยังไปหามาอยู่ ได้ยังอยู่ เอาไปจัดหรอ
มันแผนกเดียวกันป่ะ
จะปูห้าแล้วมาบอกแล้วห้าแล้วมาบอกโอ้จับอยู่จะไร มาคนใหม่ ตั้งยาวไอ้สามเลย ใช้อยู่บนมือ ใช้ไว้อยู่บนมืออยู่ ว่าเขาตัดไปงานสั่ง บุตรใจ
มันเขาทำให้อยากประเมินแบบบ่ คือบ่แม่น
อืม
แม่นเขาทำให้อยากประเมินจ้ะวะ
อืม
บ่เกี่ยว
อืม ขี่รถเขาไปเหมือนกันอยุ่ปากซอยมีห่างบอกตามว่า
มี
เอาไว้ในหมู่บ้าน
มี มีหลาย
ไม่ใครจะไป
เอาที่จะได้สนใจไปปะ แบบนี้ไผเลือกได้ก็เลือกที่สัตว์
เดี๋ยวว่าแล้ว
ใครเป็นคนแต่ง
เอามาเอาให้อวยไป
มีแต่ผู้น้อยแล้วเนาะไป
อืม
ลูกตัดบ่ได้ โอ๊ย
มันกินซื้อเอง
หึ
มันกินซื้อเอง
ออกไปนอกค่ะ
อืมทำให้เรากูนี่
โอ้โห
เอา
เอา
ฟังนะ เพราะเรามีหอมทุกจังหวัดนี้ไหวต่างมาลง ใช่นะไป
อันนี้น้ำมันมันอ่ะ เด้
ของน้อง
ในที่หัวให้เอาไป
อืม
ให้กระตุกไป
แล้วก็กุ้งแล้วหน่อย ก็ก็ดีก็ค่อยเลย
เอ๊ะ
ของเขาอยาก
เพื่อจะบอก จะเอามาไหน
คือกินแน่เหมือนไป ปลาคนก่อนคือมาหลอกหลอกมันมาออกมาเอาเครื่อง
ไปไปถ้าอยากออกไปแบบนอกก็คือไป
ปลาผมต้องวางใจของเรา เขาจะไม่แล้วก่อน อยู่น่ะ เดือดมากมากครั้ง มันมากที่เกี่ยวกับเดียว
พอกระโทรหาเจ้าเจ้าเห็นยังอยู่หรอเราส่งออกไป
อะไรค่าเดียวมันไป ตัวข้าวหอน เขาคิดว่ามาเพิ่มเติมไหม เกือบชั่วโมง
คอยหยอกมั่ง เรือรถติดบ่จักหา
อืม ที่ไว้นะ ตอนมาสี่โมงปลายครับไม่สี่โมงตรงเข้ามาสี่โมงที่ มาเฮ้ย หาเนี่ย โอ้เธอเอาสิบนาที ก็มาหาพี่
มันเป็นปลาบ่มันจะบ่ได้เมื่อบานซะบ่ โอเคเนาะ
อืม
โอ้
พักจูดิ ยังไง
พ่อ
อืม
แห้งแล้ว
แห่งกระดูกหมู เป็นไง
มีคน ไปตกแต่งบ้านให้เขา หรือเอาของไปลงซื่อ
ที่ถูกจุก ถูสุ ถึงไม่ได้ตูแตกหรอก
ๆดูไปดูทีมงานใจ
แต่ว่า
ที่จะได้มาติดในเขาน่าได้
มันก็ตามวันต่างเรียงกันมันจะถืออะไรนะ
มาเอาของใหม่ ไปเลย
ก็ตั้งไว้แล้วเลยเขาอยู่ด้านในไงวะ
ลืมไปค่ะ
อืม
ลืมไปอีก
ไปไป ให้มึงก็เสร็จ แต่ห้องอื่นก็คนร้ายหมดคือไป ไอ้ยังไงกูคือนะ ในกลุ่มเลย ก็เสร็จที่เก่าแล้ว แต่กับอะไร ไอ้ยังคุณบอกว่า เอากระดาษรูปไป พวกหนาไว้ยังไง
ส่งมาว่าอยากถ่ายรูปส่งงานมาจ้ะ เรื่องวันนั้นงานวันนั้นไม่มาเสร็จ เมื่อวานในแชทมาข่อยแล้ว
ครับ
แชทมาว่า คุณบอกว่าให้รัดโอนเงินให้ชาวบ้าน ผมบ่เห็น อ๋อก็เห็นไลน์อ่ะเห็นยกเลิกข้อความมาสั่ง
กดปิดเลย
อืม
เออ บุญวัดจะก็เงินอะไรเปลี่ยน
จัก คือว่าเรามีเงินเราก็ไปจ้างมื้อละสี่ร้อยห้าร้อย บอกหลายเทื่อแล้วว่าบ่มี สองเทื่อแล้วปฏิเสธ สามเทื่อแล้ว บ่ได้หลายก็เอาน้อยบ่ได้ว่าหลาย
คือเกงแกงมูจะดีนะเนี่ยมันพูดมา
อืม
เอาทางเงินสองเทื่อเขาบอกไม่เห็นเขาจะกล้าถามเขาก่อน
ก็แล้วนะก็เราบ่ได้หลายแล้ว
เออเขาพูดอย่างไร
ทำอิฐส่วนน่ะ โอนเงิน ปล่อยกู้บ่ ให้มันสนใจสิบอกเด้อ ดอก สองร้อย สามร้อย เปิดก็ตื่นมาก็ปล่อย มีคนจะกู้แล้วปล่อย เขาก็บ่ได้ปล่อย ต่อมาก็เงินเดือนออก เงินออกแล้วสิ ขอเงินขอ แม่ แม่กู้เอง พันหนึ่งสองพันเขาก็บ่ได้ให้ อดเอา ตามชาเบิดบัตรสองปีแรก แล้ว
จะส่งมาดูว่าได้
ค่อยเฮ็ดไป เฮ็ดตามหน้าที่เจ้าของแล้วบ่ได้เกินหน้าที่เจ้าของ ที่ก้าวออกมา
เมื่อวานเงินสามสลิปเนาะก็เขาอะไร เออ
ออกเลย
นะ
ออกเลย
มันเป็นสลิปเดี๋ยวไปสลิปก่อน เลื่อนเขาก่อน ว่าเขาบ่ซื้อบ่
มึงเจ้าบ่ทันผ่านงานเจ้าสั่งเขาเบิ่งบ่ได้
บอกพี่เวทแล้วบอกว่าเป็นเดือนนะเออมันจะเช็คให้ยังไง นี่ รถพลัง
ผมจะถามลองถามหัวหน้า รอ เป็นมัน
พี่เวทก็เป็นผู้อะไรอยู่ในองค์การ แบบฝ่ายผู้คนยัง
ให้เขาเขามึงเจ้าบ่ได้
ร้านเดียวมันเบิดเขาไป แต่เราซื้อของจากเขาไปก็เป็นของจาก ซื้อของเขาไปเป็นสลิปเขาไปเข้ามา สลิปเงินเดือน หรือว่าเขาอะไรเจอหน่อย นี่ อะไรว่าเบิ่ง
ออกมาแล้ว ออกมาว่ามันได้ดีกว่า มันต้องดีกว่า
ลงไหลกว่าพี่เนาะ สาวหกนาที กินข้าวเดี๋ยวเรียบร้อย สิบเจ็ดคนเมืองอยู่